นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติจฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหา รือรือ มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหู สุริยังจันทัง ปมุจจสุ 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 มะอะอุ นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา ราหู สุริยังจันทัง ปมุจจสุ
โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง โอม มหาลาโภ โชควันตัง เอหิจงมา ธนปาตัง มากมายังอคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง
นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกลัสสะ พระพุทธชิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาราภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม